สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Kawasaki นะฮะ อี อาร์ หก เอ็น นะครับผม หกร้อยห้าสิบ นะครับ สภาพสวยมากนะครับคันนี้ ปี สิบสอง นะครับ รถสภาพดีมากนะครับคันนี้ใช้งานน้อยนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ใช้งานได้ครบนะครับ ชุดสีสวยเลยนะครับ อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับผม โดยรวมสะอาดสะอ้านดีนะครับคันนี้ พร้อมใช้งานเลยเครื่องไม่มีดังนะครับ ทางร้านตรวจเช็คเซอร์วิสให้หมดแล้วนะครับผม สวยใสสะอาดมาก รอยขีดข่วนนะฮะ มีทั่วไปตามการใช้งานนะครับ ดูเลขไมล์นะฮะ คันนี้เลขไมล์ สองหมื่นสี่พัน โลนะครับผม ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ทำงานปกตินะฮะ เครื่องยนต์นะครับ เดินเบานิ่งๆนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ พร้อมใช้ แรงมากนะครับ คันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดเท่านั้นนะครับ อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจ ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ